สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ติดตามข่าวดาราศาสตร์นะคะ น่าจะพอทราบกันว่าในสัปดาห์นี้เราจะมีปรากฏการณ์สุริยุปราคาใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้วิวก็เลยคิดว่าวิวควรจะมาคุยกับทุกคนในเรื่องนี้ค่ะ อยากรู้กันไหมคะว่าสุริยุปราคาเกิดขึ้นได้อย่างไรน่ะคำถามนี้ตอบได้หลายคำตอบเลยทีเดียว อ้าวงงละสิทำไมตอบได้หลายคำตอบนะคะ มันก็น่าจะมีคำตอบเดียวไม่ใช่หรอ ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามวิวครบทุกช่องทางค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอสนุก ๆ แล้วก็ข่าวสารดี ๆ จากช่อง Point of View นะคะ ถ้าพร้อมจะไปฟังคำตอบที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ พูดถึงเรื่องปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เนี่ยนะคะ แน่นอนว่าเวลาถามว่าอะไรเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยมันก็จะต้องมีคำอธิบายแบบวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติพูดถึงสุริยุปราคาก็ตอบได้ง่ายมากเลยค่ะ มันคือปรากฏการณ์ที่พระอาทิตย์โลกแล้วก็ดวงจันทร์มาเรียงกันเป็นแนวเดียวใช่ไหมคะ คือพระอาทิตย์อยู่นี่โลกโคจรรอบพระอาทิตย์และดวงจันทร์โคจรรอบโลกค่ะ วันดีคืนดีนะคะ มันก็จะมีโอกาสที่พระอาทิตย์โลกแล้วก็ดวงจันทร์มาอยู่ตรงกันค่ะ ซึ่งถ้าสมมติบังเอิญว่าพระอาทิตย์อยู่นี่โลกอยู่นี่แล้วดวงจันทร์เนี่ยดันบังเอิญมาบังระหว่างโลกกับพระอาทิตย์พอดี นึกสภาพว่ามีแหล่งกำเนิดไฟอยู่ตรงนี้ มีอะไรมาบังอยู่ข้างหน้า แน่นอนว่ามันก็จะต้องเกิดเป็นเงาใช่ไหมคะ นี่คือที่มาของสุริยุปราคาตามคำตอบแบบวิทยาศาสตร์ค่ะ หรืออาจแถมให้อีกนิดนึง สมมติว่ามันเรียงสลับกันเป็นพระอาทิตย์อยู่นี่ โลกอยู่นี่ แล้วพระจันทร์มาอยู่ด้านหลังเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นจันทรุปราคาใช่ไหมคะ เพราะว่าเงาของโลกบังแสงจากดวงอาทิตย์ทำให้เรามองไม่เห็นพระจันทร์ค่ะ แต่ถ้าจะมาตอบแบบนี้มันก็ง่ายเกินไป และคลิปวิดีโอนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วมันก็ดูไม่ point of view เลยทุกคน ดังนั้นนะคะ วันนี้วิวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าสุริยุปราคาเกิดขึ้นจากอะไร และคำตอบของวิวในวันนี้จะมาจากตำนานและนิทานความเชื่อของคนในสมัยโบราณค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราพูดถึงปรากฏการณ์ทางท้องฟ้าเนี่ยนะคะ คนสมัยโบราณเขาก็เห็นได้เหมือนเราค่ะ แต่ว่าเขายังไม่มีวิทยาศาสตร์เข้าไปไง เขาก็จะต้องหาวิธีอธิบายให้ตัวเองใช่ไหมคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวเกี่ยวกับพระอาทิตย์ค่ะ คนในสมัยโบราณเนี่ยแทบจะทั่วโลกเลยนะคะ เชื่อกันว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเทพเจ้า เป็นแหล่งที่ให้ชีวิต เป็นผู้ทรงพลัง ดังนั้นเราก็จะมีตำนานมีที่มา มีเทพเจ้าที่เกี่ยวกับพระอาทิตย์ค่อนข้างเยอะมากๆเลยทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทพราของอียิปต์ เป็นอพอลโลของทางโรมัน เป็นอามาเตราสึของญี่ปุ่น เห็นปะพระอาทิตย์ทั้งนั้นเลย เป็นพระอาทิตย์ผู้ทรงพลังทั้งนั้นด้วยค่ะ แล้วนึกสภาพว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นตอนเวลากลางวันด้วยที่พระอาทิตย์ควรจะอยู่บนท้องฟ้าเฉิดฉายส่องประกายและมีพลัง แต่อยู่ดีๆก็มีเงามืดอะไรก็ไม่รู้มาบังพระอาทิตย์ แน่นอนว่าเขาก็จะต้องหาวิธีอธิบายให้ได้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเทพเจ้าของเรา ซึ่งเรื่องราวของสุริยุปราคารอบโลกเนี่ยนะคะก็มีมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของราหูอมพระอาทิตย์ราหูอมจันทร์ที่ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบเราเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย ที่วิวเคยเล่าไปแล้วในตอนเล่าเรื่องกวนเกษียรสมุทรใช่ไหมคะ หรือว่าตำนานพื้นบ้านไทยก็เป็นกบกินเดือนกบกินตะวัน หรือถ้าจะไปพูดถึงเทพนอสก็มีเรื่องหมาป่าสโกกับฮาติที่ไปไล่งับพระอาทิตย์หมาป่ากลืนตะวันที่วิวเคยเล่าไปตอนแร็กนาล็อกใช่ไหมคะ และยังมีตำนานอื่นๆอีกมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยทั่วโลกก็จะพูดเหมือนกันหมดแหละว่าอุ๊ยมีอะไรบางอย่างมาบังพระอาทิตย์ของเราเราจะต้องส่งเสียงดัง ดังๆ ตีฆ้องร้องป่าวต่างๆ เพื่อให้เงาร้ายนั้นน่ะออกไปนะคะ นี่ก็เป็นที่มาของพฤติกรรมของหลายๆ ชนเผ่าในโลกนะที่จะมีการตีฆ้องร้องป่าวเคาะเกราะอะไรนู่นนี่นั่น รวมไปถึงยิงปืนขึ้นฟ้า ยิงธนูไฟขึ้นฟ้า เพื่อที่จะไล่อะไรบางอย่างออกไปจากพระอาทิตย์นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะแอบบอกตรงนี้ว่าสมัยนี้เรามีวิทยาศาสตร์แล้วนะเรารู้ว่าเดี๋ยวมันก็จะออกไปเองดังนั้น อย่ายิงปืนขึ้นฟ้านะทุกคนขอร้องจ้ะเรียกได้ว่าเป็นความเชื่อที่ค่อนข้าง universal เลยทีเดียวนะ ฟังมาแบบนี้หลายคนก็จะแบบอ้าวนี่มาพูดรวมๆนี่ไม่เห็นได้พูดถึงอะไรเลย ไม่ค่ะวันนี้วิวจะเอาตำนานเกี่ยวกับสุริยุปราคาหนึ่งตำนานมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ และตำนานนี้เป็นตำนานที่ค่อนข้างแตกต่างจากอย่างอื่น เพราะว่ามันไม่ใช่ตำนานที่แบบมีเงามืดมากลืนกินอะไรนะคะ แต่เป็นเรื่องราวของชายหญิงคู่หนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างจะเป็นโศกนาฏกรรมเลยทีเดียวนะ เกริ่นนานมากแต่มันก็เป็นเกร็ดความรู้สนุกๆที่ควรรู้ไง ดังนั้นไม่ถือว่าเป็นการเกริ่นถือว่าเป็นการเล่าเรื่องอีกส่วนหนึ่งละกันนะจ๊ะทุกคนอะเรื่องตำนานสุริยุปราคาที่วิวจะนำมาเล่าในวันนี้นะคะ เป็นตำนานของชาว Inuit ค่ะ ซึ่งชาว Inuit เนี่ยก็คือชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่บนเกาะกรีนแลนด์นั่นเองก็เป็นพวกที่อยู่กับหิมะคำว่า Inuit เนี่ยนะคะก็คือคำที่พวกเขาเนี่ยเรียกตัวเองค่ะคำนี้หมายความว่ามนุษย์นะคะ แต่พูดถึงชาว Inuit เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ ชนชาติอื่นเนี่ยจะเรียกเขาด้วยคำคำหนึ่งที่เป็นคำที่ดังกว่านะคะ แต่ว่าเนื่องจากมันแปลแล้วเป็นคำดูถูกหลายๆคนก็เลยพยายามจะเลิกใช้ค่ะคำคำนั้นก็คือคำว่าเอสกิโมนั่นเองเอสกิโมนี่แปลว่า the eater of raw meat หรือว่าผู้กินเนื้อดิบประมาณนั้นนะคะ ก็ถือว่าดูถูกระดับหนึ่งนะอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ประเด็นของเราค่ะ เรามาฟังกันดีกว่าว่าชาว Inuit เนี่ยเขาเชื่อว่าอะไรทำไมถึงเกิดสุริยุปราคาขึ้นนะคะ ชาว Inuit เนี่ยเชื่อว่าในสมัยโบราณโบราณนานมาแล้วนะคะ มีพี่น้องชายหญิงอยู่คู่หนึ่งค่ะ คนผู้หญิงเนี่ยชื่อว่ามารีนาและคนผู้ชายชื่อว่า Anningan นะคะ ทั้งสองคนเนี่ยเติบโตมาด้วยกันค่ะ แล้วก็เล่นกันมาตั้งแต่เด็กสมัยเด็กๆเขาก็ชอบเล่นกันอยู่ในความมืด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นอะไรนะคะ ก็เล่นกันไปเล่นกันมา จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ เมื่อทั้งสองคนเริ่มเติบโตขึ้น บางอย่างก็ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าในขณะที่ทั้งคู่กำลังเล่นกันอยู่ในความมืดเหมือนปกตินะคะ อยู่ดีๆค่ะ Anningan ก็ตัดสินใจว่าโอเคฉันจะข่มขืนพี่น้องของฉัน แล้วก็จัดการข่มขืนมารีนาซะอย่างนั้นเลย ซึ่งถามว่ามารีนายอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นไหมคะ แน่นอนว่าก็จะต้องไม่ยอมค่ะ ก็จะต้องมีการต่อสู้ต่างๆ เกิดขึ้น ก็ต่อสู้ไปต่อสู้มานะคะ ปรากฏว่ามือของมารีนานะคะ ไปปัดโดนตะเกียงน้ำมันแมวน้ำค่ะ คือชาว Inuit นี่เขาใช้น้ำมันแมวน้ำในการจุดไฟอะนะ ปัดโดนปึ๊บดังนั้นน้ำมันสีดำนะคะ ก็เลยหกเลอะมือมารีนาเต็มไปหมดค่ะ มารีนานะคะ ก็เลยเอามือที่เปื้อนของตัวเองเนี่ยพยายามต่อสู้กับ Anningan ค่ะ ด้วยการเอามือของตัวเองเนี่ยนะคะป้ายไปทั่วหน้าของเขาค่ะป้าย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 จนกระทั่ง Anningan เนี่ยนะคะ หน้าดำไปหมดเลยค่ะ อย่างไรก็ตามมารีนาก็หนีไม่พ้นนะคะ ก็โดนข่มขืนไป ถามว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นมารีนาจะยอมอยู่ด้วยกันต่อไปไหมคะ แน่นอนว่าโดนไปขนาดนี้ก็ไม่ยอมค่ะทำให้มารีนาเนี่ยตัดสินใจวิ่งหนีค่ะ ก็หนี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  Anningan นะคะ ไป รื่อยๆจนกระทั่งหนีไปจนถึงสุดขอบฟ้าค่ะดังนั้นมารีน่าก็เลยได้ขึ้นไปอยู่บนฟ้านะคะกลายเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ซะอย่างนั้นเลยเพราะว่ามารีน่าเป็นผู้ที่ส่องแสงประกายค่ะในขณะที่ Anningan เนี่ยนะคะพยายามจะไล่ตามมารีน่าไปค่ะแล้วก็ไล่ขึ้นไปจนถึงท้องฟ้าด้วยแต่ด้วยความที่หน้าของเขาเนี่ยดำไปแล้วด้วยการโดนป้ายต่างๆเขาก็เลยไม่ส่องสว่างเท่ามารีน่านะคะและเขาก็กลายเป็นพระจันทร์ในที่สุดค่ะทั้งสองเนี่ยก็วิ่งไล่กันไปเรื่อยๆวันคืนวันคืนแบบนี้นะคะเป็นที่มาของพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกพระจันทร์ขึ้นพระจันทร์ตกเป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะซึ่งเรื่องราวหลังจากนั้นนะคะทั้งสองก็วิ่งไล่กันแบบนี้มาจนกระทั่งถึงเวลาปัจจุบันนี่แหละค่ะแล้วถามว่านิสัยของทั้งสองคนเนี่ยทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ Anningan ค่ะเป็นคนที่ชอบลืมกินข้าวด้วยความที่มุ่งมั่นจะไล่ตามจับพี่สาวของตัวเองให้ได้ค่ะดังนั้นบางวันเนี่ยเขาก็จะลืมกินข้าวทำให้เขาเนี่ยผอมลงผอมลงผอมลงจนกระทั่งถึงวันหนึ่งนะคะประมาณทุกๆเดือนเนี่ยเขาก็จะนึกได้ว่าเฮ้ยฉันลืมกินข้าวอ่ะก็จะกิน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 แล้วตัวเขาก็จะค่อยๆพองขึ้นพองขึ้นพองขึ้นค่ะและนี่ก็คือที่มาของข้างขึ้นข้างแรมของพระจันทร์นะคะอย่างไรก็ตามค่ะถามว่ามารีน่ากับ Anningan เนี่ยวิ่งไล่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆคิดว่ามีวันที่เขาวิ่งไล่กันทันไหมคะคำตอบก็คือมีค่ะวันในวันหนึ่งในรอบนานแสนนานเนี่ยนะคะจะมีวันที่ Anningan เนี่ยสามารถไล่ตามมารีน่าได้ทันค่ะและในวันนั้นเนี่ยนะคะ Anningan ก็จะข่มขืนมารีน่าอีกรอบนึงค่ะซึ่งทำให้เกิดเงาดำเนี่ยพาดผ่านดวงอาทิตย์นะคะและนี่ก็คือคำอธิบายเกี่ยวกับสุริยุปราคาของชาว Inuit ค่ะเนื่องจากนิทานที่วิวเล่าให้ฟังนี้นะคะทำให้ความเชื่อของชาว Inuit เนี่ยเขาเชื่อว่ามารีน่าเนี่ยเป็นผู้หญิงดังนั้นเธอจะเกลียดผู้ชายค่ะและ Anningan เนี่ยเป็นผู้ชายดังนั้นเขาจะเกลียดผู้หญิงค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสุริยุปราคาขึ้นนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่มารีน่าเนี่ยเกลียดผู้ชายหนักกว่าปกติค่ะก็จะเกลียดมากเกลียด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 ดังนั้นชาว Inuit นะคะที่เป็นผู้ชายก็จะไม่ออกไปนอกบ้านในช่วงเวลานั้นค่ะเพราะเชื่อว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มารีน่าเนี่ยนะคะสาปส่งมนุษย์ที่เป็นผู้ชายค่ะว่าแบบขอให้แกได้รับโรคร้ายในฐานะเพศที่ฉันเกลียดอะไรทำนองนี้นะคะและเช่นเดียวกันค่ะในช่วงเวลาที่มีจันทรุปราคานะคะผู้หญิงชาว Inuit ก็จะไม่ออกจากบ้านค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสุริยุปราคาของชาว Inuit นะคะก็เป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งที่ค่อนข้างแตกต่างจากชาติอื่นอย่างสิ้นเชิงนะ
จะบอกว่าเรื่องการเกิดสุริยุปราคาของชาว Inuit เนี่ยเป็นเรื่องเดียวที่เกิดจากไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ตัวอะไรมากลืนกินพระอาทิตย์นี่ก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่หรอกนะคะเพราะจริงๆแล้วมันก็ยังมีเรื่องต่างๆทั่วโลกอีกมากมายเลยค่ะตามแต่การจินตนาการของคนนั้นคนนี้นะคะอย่างเช่นเรื่องราวของชาวญี่ปุ่นโบราณค่ะชาวญี่ปุ่นโบราณนี่ก็เชื่อเรื่องเทพอมาเตระสึนะคะซึ่งเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ของตัวเองเนี่ยหนีไปซ่อนอยู่ในถ้ำเพราะเหตุการณ์บางเหตุการณ์ค่ะทำให้สุดท้ายแล้วเกิดสุริยุปราคาขึ้นนะคะส่วนใครอยากรู้ว่านางจะหนีไปซ่อนในถ้ำทำไมและจะต้องทำยังไงให้นางกลับออกมานี่วิวก็เคยเล่าไว้แล้วนะคะสามารถกดไปดูได้ตรงมุมขวาบนเลยค่ะแอบขายคลิปเก่านิดนึงไม่ว่ากันนะจ๊ะ
จริงๆมันยังมีตำนานเกี่ยวกับสุริยุปราคาแล้วก็จันทรุปราคาที่น่าสนใจต่างๆอีกทั่วโลกอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยววันหลังจะนำมาเล่าให้ฟังค่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาจริงๆในบรรดาสุริยุปราคาจันทรุปราคาอะไรทั้งหลายนะวิวชอบตำนานของโคลอมเบียที่สุดเลยค่ะ คือมันก็เหมือนกับทั่วโลกนั่นแหละที่บอกว่ามีอะไรมากลืนกินพระอาทิตย์ต้องตีฆ้องร้องป่าวอะไรต่างๆ เพื่อให้ออกไป แต่เขามีความเชื่อว่าเขาจะสามารถไล่สิ่งที่มากลืนกินพระอาทิตย์ออกไปได้ด้วยการสัญญาว่าจะทำงานหนักค่ะ คือประมาณว่าออกไปเถอะนะได้โปรดฉันสัญญาว่าถ้าคายพระอาทิตย์ออกมานะ ฉันจะทำงานให้หนักกว่าเดิม ฉันจะตั้งใจทำสวน ดังนั้นพวกชาวโคลอมเบียนะคะเขาจะออกไปนอกบ้านค่ะตอนที่เกิดสุริยุปราคาแล้วก็ออกไปตะโกนสัญญาอะไรต่างๆ ที่ปกติเขาจะแบบขี้เกียจทำให้กับพระอาทิตย์ฟังค่ะ เช่นแบบฉันสัญญาว่าถ้าเกิดคายพระอาทิตย์ออกมานะ ฉันจะยอมตัดหญ้าที่ไม่ได้ทำสวนมา 10 ปีอะไรทำนองนี้นะ ก็ถือว่าเป็นกุศโลบายที่ทำให้คนขยันแล้วกันค่ะ ก็น่าสนใจนะสำหรับสัปดาห์นี้ใครจะอยากไปลองตะโกนตามความเชื่อของชาวโคลอมเบียก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ แล้วแต่ความสมัครใจเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ